ตอนนี้เราอยู่ในห้องแต่งตัวนางแบบแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศคือ แช่เลย เย่มาตอนสวยแล้วไงเรามา
อ๋อ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีครับทุกคน
เรามาทำอะไรกันคะ
อ๋อวันนี้นะครับผมมาเดินแบบครับ ไม่ใช่ครับ
<laughs> เรามาเดินแบบค่ะทุกคนในแบรนด์ Petchploy นะคะ ที่ไอคอนสยามค่ะ รอติดตามได้เลย
เย้
Cross kick sway sway baby cross หน้า cross หลัง หัวขึ้นไปจำได้แล้วนะ จะได้รวม
สวัสดีค่ะ
อืม
ถึงงานแล้วค่ะ
เจอเจอเพื่อนด้วย
เจอเพื่อน
แป๊บนึงจูเนียร์ยังไม่ตื่น
เจอ
<laughs> ตอนนี้เรามารอซ้อมแล้วนะคะ ได้ป้ายแล้วค่ะ แล้วก็อาจีนะคะ นี่มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย นี่อันน่ะ
เน็ต
เขาซ้อม finale นะคะ อาจูทำงานหนัก
ถ้าสมมติว่ารองเท้าอ่ะมันแบบหลุดใช่ปะเราก็คือหน้ายังตรงไว้ก็คือแล้วคือแบบว่า
Makeup at
ซ้อม เสร็จแล้วค่ะ
the makeup hair time will start at nine a m. Right now, the department store still closed, so you need to follow the backstage.
คอ คอมเมนต์ mentor หน่อยดิ mentor คอมเมนต์หน่อยค่ะ
The backstage will show you
ยอด
the way. Thank you.
ไม่ คุณได้ดูหรือเปล่า
So everyone may go except Bambi, Gemma, Lena,
ง่วงนอน
คุณหลับอ่ะ
Mila, Sonia, Veronica.
ดู
Please come back at nine. Please come back at nine o'clock for the next rehearsal. Thank you.
ชุดคนนี้เนี่ย
นี่คือลุคในวันนี้ทั้งหมดนะคะ นี่เลย นี่คนที่สิบค่ะ ชุดของเราในวันนี้ เย้ถึงห้องแต่งตัวแล้ว ยิ่งใหญ่มากค่ะ อุ้ยตื่นเต้นเป็นดาราเป็น
ห้องหน่อย อันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะ เรามาตะลุยห้องแต่งตัวของนางแบบค่ะ
แบบอะไร
แบบอะไรวะ ไม่ใช่สิ อุ้ยจะพาไปตลก นางแบบชื่อแบรนด์ว่า Petchploy นะคะ ก็จะแต่งกันที่นี่นะคะ มีทั้งแต่งหน้าทำผม เดี๋ยวเราไปแปลงโฉมกันค่ะซิวจัดเต็มมากค่ะ อืมของแท้ เมคอัพแล้วก็ไปทำผมตรงนั้นนะคะ แล้วก็คนนี้นะคะ รอทำผมอยู่ค่ะ <laughs> วันนี้ไปเล่นอีกไหมคะ <laughs> ทำผมเล่น เดี๋ยวเขาด่าค่ะ
เราจ้างมา
เราทรงนี้เราทรงนี้แหละ
ครับวันนี้ มาทำอะไร
มาเดินแบบค่ะ
อ๋อแต่งหน้ากำลังจะแต่งหน้า
แบรนด์เพชรพลอย ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อ่าเหลือทาลิป ยังไม่เสร็จ
ใกล้มากอ่ะ
มาทำผมแล้วค่ะ
ว่า เอาความเงาลูกสาวเอาความเงาแค่ปลายลูกสาวเอาครีมนวดลงเลยใช่ไอ้ที่เราหวีสลิกไปอ่ะที่จะรวบหรือว่าจะปล่อยเอาลงถ้าลงแค่ครีมนวดให้เป็นเงาลูก ก็จะเอาแค่เงาเหมือนเป็นน้ำแต่แม่จะลงครีมนวดให้
ไปกันต่อ หมู โอ้โห
อะอะไรวะ
ยังเหรอคะนี่ทำไมคนไม่ได้เดินแบบด้วยคะในวันนี้
เออไม่รู้จัก
ติดต่อมาได้ค่ะ ติดต่อมาได้ นี่
ทำอะไร
เจาะหูทิพย์ หมูหมูโชว์ความสามารถหน่อยเดี๋ยวเขาจะได้ติดต่อมาเดิน ไปชุดได้แล้วนะอันน่ะเขาเจ้า
เย่ แล้วจะไปยิ้ม
เฮ้ยเฮ้ยห้ามยิ้ม
ไปยิ้มอ่ะ
พี่เขาชื่ออะไร
พี่ฟ้าใส
เออคิดว่าตอบ
สวยมาก
ชี้ชี้ป้ายด้วยนะ
ไม่ถูก โอเค
เขาชี้ป้าย
โอเคแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ครับวันนี้เรามาเดินแบบพร้อมกับพี่ฟ้าใสแล้ว
สวยมาก
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ฟ้าใสเทสให้หนู เสียชื่อหมด
บ้า ไม่เธอเดินเก่งอ่ะ
เนาะ
อ๋อ
พัฒนาเร็วมาก
กลับไปเล่นที่บ้าน
ยอมยอม
เฮ้ยขอบคุณค่ะ เฮ้ยดีดีอ่ะ สวยมากแม่ เฮ้ยสวยนะสวยนะ
สวย
ไหนลองโพสดิ Thank you ถ้าชื่อยังไงยังไงยังไงเออ ตอนนี้เราอยู่ในห้องแต่งตัวนางแบบแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศคือ แท้เลยเหมือนในหนังเลยอะ อันนี้นะคะก็จะมีชื่อของแต่ละคนแล้วก็มีชุดค่ะแล้วก็จะมีรองเท้านะคะ ของเราอยู่เบอร์สิบค่ะท่าดา อันนี้คือลุคของเราในวันนี้ค่ะ ลุคที่สิบ อันนี้อย่าไปตัดเสื้อคนอื่นนะ ดูสงครามนางงามมาเยอะเกิน
กูจะบ้า แม่พี่เจมส์มาดิพี่เจมส์ว่าแม่ มึง มึงกูต้องทำยังไง พี่ก็ขำพี่ก็ขำ
จะบ้าปะ เคยดูละครคุณธรรมปะ
พี่ก็ข
เออพี่พี่เอเลียเคยดูละครคุณธรรมปะ
ปลอมมาก อันนี้นักแสดงช่องเจ็ดไหมคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มึงทีนี้เดี๋ยวส่งคลิปนี้ให้ฟ้ามีตาหน่อยนะ
ไป
แล้วหนูได้เล่นนะ
พี่ฟ้าใสคะอย่างนี้แคสได้ไหมคะ
จำไว้แล้วพี่ฟ้าใสบอกว่าพอแล้ว
ผ่านไหมพี่
เกินไปเยอะำมึงกูจะกด follow เองแล้วแต่น่าเกลียดอะเรายื่นให้เขาแค่นี้พอเนาะ
ที่เป็นบทบอกความจริงฉันเป็น เออเออกดกดไปเถอะกดไปเถอะ
ให้เขาให้เขา
เรายื่นได้แค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวมัน ความจริงฉันคือแม่สามีของเธอ
อุ๊ย
โอ้ย
เร็วละครคุณธรรมแล้ว
หรือว่าเราต้องมีทั้งหนึ่งช่องคะ
ต่อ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 บทแล้วเร็ว
เราขอเนาะ คุณแม่คะฝากด้วยนะคะ อันนี้ไอจีหนูค่ะ
ไม่ความจริงฉันคือพ่อแฟนของเธอ
ไปกันต่อ
พ่อแฟน
ไปกันต่ออุ้ย
ไม่ใช่แม่แฟนเราเหรอ คุณพ่อมีงูเหรอคะ
อุ้ย เอ้ยใช่
มีค่ะ
เอ้ย
มีค่ะ กูมีค่ะ
พี่ค่ะ
ผิดช่อง ผิดช่อง
แรงปะ
มา มาโคตรดีมาก็เร็ว
มึงละครคือแบบสลับอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ร้องไห้อยู่
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ผู้จัดยังงงอ่ะไม่
ร้องไห้ผู้จัดว่าไงคะ คอมเมนต์นะคะ กำลังน้ำตาจะไหลเป็นไง
ความครีเอทีฟแม่ แม่
แม่มีงู
แม่ แม่ อันนี้คือพ่อแฟนฉันที่มีงู
มึงกูเห็นนะ กูเห็นนะเมื่อกี้มึงไม่ follow พี่เชอเอม
น่าเกลียดมากมึงอย่าพูดดัง
น่าเกลียดมาก
อุ้ยขอไอจีนักกีฬาชื่อดังหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะพี่ หนู หนูติดตามพี่นะ แต่แตงโมไม่ได้ติดตามพี่
คนเลวแบบนี้เนี่ย
แตงโมไม่ได้ติดตามย้ำอีกหนึ่งทีพี่
สักแมตช์ไม่เตะกันเลยตรงเนี้ย เร็ว
นี่พี่ดู follow back เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยของจริงว่ะนักกีฬา
หนูติดตามพี่ฟ้าใสด้วยค่ะ หนูติดตามจริง
เหรียญทองโอลิมปิกเขา follow เรา
ไม่ใช่เหรียญเดียวด้วยนะสองเหรียญทองนะ
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อสองเหรียญ
พี่ฟ้าใสพี่ฟ้าใสหอย
คะ มึง follow หรือเปล่า
กูต้องมงแล้วปีเนี้ย
ใช่
พี่ follow back ดู
เออ
เอ้ย
ดู
โอ้
ใช่พี่ติดตามจริง
ของจริงคนนี้
จริงๆ ฉันติดตามจริง
แล้วคนเนี้ย
Panipak Help me please
ๆไม่เธอ เธอได้ติดตามฉันไหม
อุ๊ยแรงมากเพื่อนติดตาม
เธออะ
เอาวะ
บ๊ายบาย
แหมเจอกันไม่แป๊บหนึ่ง
เศร้าไม่มีกำลังใจ
เวอร์เวอร์
บีบด้วย
เย่มาตอนสวยแล้วไงเรามา
อ๋อแค่นี
อ๋อ
เท่านั้น
้ แล้วแล้วผมเราผีสางอยู่คนเดียวเลยคืออะไรวะ
แค่นั้น รอชม
อันนี้
อ่ะพี่พูดหน่อย
อ่ะอันนี้นะคะ จะบอกว่าแบบว่าที่เซเลบสาวคนใหม่
โอ้ย
เอ
ใช่
อ ส่วนข้างหลังหนูนะคะว่าที่มิสแกรนด์คนใหม่
ไม่ไหวมั้ง
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
อันนี้ค่ะ
แรงว่าแรงว่าคนนี้คนนี้ก่อนไหมเออ
อันนี้ค่ะคนนี้ก่อนเลยค่ะ
คนนี้ก่อนค่ะ คนนี้ก่อน
มอบมงตรงนี้เลยค่ะ
พฤศจิกา
ส่วนหนูนะคะ อยากเป็นคนถูกหวยค่ะ
เอ อ
ฟ้าใสมีอะไรจะพูดไหม
ก็ อย่าลืม สมัครซีรีส์ฟ้าใสก็แล้วกัน ยี่สิบสามตุลาคมนี้ แล้วเทควันโดเทควันโด
เอ้าสมัครเทควันโด Panipak เทควันโดนะคะสองสาขาค่ะ
ฮอลลีวูดควีนนะคะ
นี่ โอเคค่ะ
ขายแม่ขาย ขายอะไร ขาย
ลำพูน เอ้ย ไม่ใช่ลืม
โอ้ย
แรงมากขอนแก่นขอนแก่น
ไม่เป็นไร
อย่าลืมนะคะ พี่เชอเอลค่ะ ขอนแก่นค่ะ
มิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะ และซีรีส์
ของ Hollywood Queen
อ่ะ เย้
และโรงเรียนโรงเรียน
อ่ะ โรงเรียน Panipak เทควันโดนะคะเอาแตงโมแตงโมเธอ
โอเคค่ะ และดิฉันค่ะ ตัวดิฉันเองค่ะ ใครจะเอาไปทำงานอะไรก็บอกนะคะ
เย้
Sorry.
ขอช่างผมหน่อยค่ะ ขอช่างผมคนนึงค่ะ ขอช่างผม สวัสดีค่ะ เทนนิส Panipak Wongpattanakit นักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกค่ะ วันนี้เป็นการเดินแบบครั้งแรกของหนูเลยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ ดีใจที่ทางแบรนด์ Petchploy ได้มอบโอกาสนี้ให้กับหนูค่ะ ก็
พร้อมนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามดี